ขอเชิญท่านอาจารย์ธิดาที่ไมค์นู้นแล้วขอเดินท่านนายแพทย์เหวงที่ไมค์ตัวนี้ครับ
อ๋อไม่ได้พูดทีละคน ทีละคน ท่านไม่ใช่สองทีเดียวเห็นด้วยหรือเปล่าพูดทีละคน งานนี้ไม่ใช่ two in one นะ
พี่น้องครับแป๊บเดียว ความจริงนี่ท่านอาจารย์ธิดาเนี่ยท่านเป็นคนมีบารมีจริงๆเลยนะครับ ขนาดว่าสั่งที่บ้านได้ที่นี่ท่านก็สั่งได้บอกอาจารย์หยุดก่อนหยุดเลยนะครับ
ไม่ได้มันผิดธรรมเนียมสองคนนั้นที่บ้านที่นี่ต้องคนเดียวทีละคน <laughs> รอบที่แล้วไม่ได้มา เพราะว่าต้องไปเตรียมขึ้นลงไปโรงเรียนแล้วซื้อตั๋วเอาไว้ก่อนอีกด้านหนึ่งเขาบอกว่าเวทีนี้สุภาพชน อาจารย์ธิดาก็โทรบอกคุณณัฐวุฒิว่าไม่ค่อยแน่ใจว่าอาจารย์ธิดาเป็นสุภาพชนพอหรือเปล่า <laughs> เพราะว่า เข้าใจว่าสุภาพชนคง เล่นกันเต็มเหนียวตั้งแต่รอบที่แล้ว ทีนี้วันนี้ วันนี้วิ่งสามงาน เช้าสายไหม ไปคุยพี่น้องใต้ถุนศาลาสามร้อยกว่าคน เวทีที่สอง ที่ดินแดง มีพี่น้องอยู่ในชุมชนเล็กๆประมาณเกือบสองร้อยคน เวทีที่สามบางบอนเพิ่งทิ้งเวทีลงมากันเดี๋ยวนี้คือเลิก ก็ประมาณสามร้อยคนนะเป็นเวทีเล็กๆคุย เพราะนั้นก็เลยแวะมาลองออกจากบางบอนมาทักทาย นะก็อยากจะบอกพี่น้องว่าในกรุงเทพนะนะความเข้มแข็งของพี่น้องเนี่ยจะมากขึ้นเรื่อยๆเวลาเราถามเนี่ยใครอยากเข้าโรงเรียนบ้างเนี่ย ยกมือหมดเลยแต่นี้ถามแถวนี้หน่อย แถวนี้เนี่ย ใครเคยเป็นนักเรียนโรงเรียนนปชในโรงเรียนบ้างยกมือ แล้วข้างหลังนี่ไม่เคยใช่ไหม นี่ถ้าเปิดโรงเรียนนี่จะไปเป็นนักเรียนไหมยกมือด้วย นี่พวกนี้เรียนหลายรอบ นะเพราะนั้นพวกแกนนำก็เอาชื่อจดชื่อได้ นะ ก็มาทักทายเพราะว่าอยากมาให้กำลังใจสุภาพชนทั้งหลายรู้สึกมีสุภาพชนหายไปหนึ่งคนใช่ไหม อ่าคุณพายัพหรือไงเนี่ยก็หายไปหนึ่งคน <laughs> ก็อาจจะติดธุระ ก็ที่นั่งอยู่นี่ก็สุภาพชนหมดเลยนะ ก็มาให้กำลังใจแล้วก็เข้าใจว่า พวกพี่น้องเราเขาอยากแสดงให้ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์หรืออภิสิทธิ์เนี่ยได้รู้ซะบ้างว่ารุ่นพี่ที่เก๋าๆอ่ะที่เขาเป็นนักปราศัยเขาปราศัยกันอย่างไรใช่เปล่าพี่น้อง หน้าตานี่รุ่นเก่าแล้วนะ นะเพราะฉะนั้นก็ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะนั้นน่ะ ไม่มีความสามารถที่จะเป็นนักปราศัยได้ก็เลยต้องใช้คำหยาบและใช้วิธีด่าผู้หญิงซึ่งในที่สุดก็ พบว่าคนด่าอภิสิทธิ์กลับทั้งประเทศ เพราะนั้นถ้าถามอาจารย์ธิดาก็มีความรู้สึกว่า ถามตรงๆนะก็บอกตรงๆว่าในทัศนะอาจารย์ธิดาก็คืออภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยมันเป็นบ้าแน่นอนไปแล้วแน่นอนค่ะ คือคนดีๆมีสติ เขาไม่ทำอย่างนี้เพราะเป็นการฆ่าตัวตายทางการเมือง นะเป็นการฆ่าตัวตายทางการเมือง ก็คิดว่าจะไม่ใช้เวลามากเพราะมีนักปราศัยเยี่ยมยอดอยู่แล้ว ก็อยากจะฝากพี่น้องว่า นี่เป็นอีกเวลาหนึ่ง อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ และพรรคประชาธิปัตย์เป็นส่วนหนึ่งของตัวละคร ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไร เป็นตัวตลกหน้าม่าน หรือตัวแสดงขั้นฉาก เวลาเขาสู้เขารบจริงๆเนี่ยหายหัวหมดเลย หายหัวหมดเลย คนเหล่านี้ดีแต่พูด ทำอะไรก็ไม่เป็นแล้วสู้ก็ไม่เป็นด้วย เพราะฉะนั้นเป็นตัวตลกหน้าม่านเท่านั้นเอง แต่ว่าอยากให้พี่น้องได้เตรียมตัวว่า นี่จะเป็นเวลา ที่ยิ่งใหญ่ ของการต่อสู้รอบใหม่ การต่อสู้รอบนี้ เป็นการต่อสู้ที่สำคัญเพราะว่า เราได้รับชัยชนะมาแล้วระดับหนึ่ง และชัยชนะที่เราได้รับมาเราต้องการจะก้าวต่อไป เพื่อสะสมชัยชนะให้เป็นชัยชนะที่ยั่งยืน แต่ปรากฏว่า ถูกสกัดทุกทางเพราะ มันจะเป็นสงครามครั้งสุดท้ายของระบอบอำมาตย์ที่เขาไม่ยอมแพ้และไม่ยอมคืนอำนาจให้กับประชาชน และเมื่อมันเป็นสงครามครั้งสุดท้าย เราจะใช้คำว่าครั้งสุดท้ายจริงๆปกติอาจารย์ธิดาเคยบอกพวกเราว่า เราอย่าพูดว่านี่เป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้าย เพราะสำหรับประชาชนไม่มีคำว่าการต่อสู้ครั้งสุดท้าย แต่ของระบอบอำมาตย์นี่เป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายเฮือกสุดท้ายของพวกเขา เพราะฉะนั้น เขาจะสู้เต็มที่ สู้อย่างคนหรือตัวบางอย่างเนี่ยจนตรอก สู้ทุกวิธี เพราะฉะนั้นพี่น้อง ก็ใจเย็นๆนะคะผนึกกำลังเอาไว้ฝากเอาไว้ว่า เป็นสงครามครั้งสุดท้ายของเขา แต่ไม่ใช่ของเรา เราจะต้องสะสมชัยชนะ และก้าวด้วยความระมัดระวังเพราะเราจะไม่ยอมสูญเสียชัยชนะที่เราแลกมาด้วยเลือดและน้ำตาของเราเด็ดขาดขอบคุณมากค่ะ
ยัง